สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานก๋วยเตี๋ยวกับเอไหมคะ พอดีเอทำก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูนะคะ แล้วก็ จะมี คลิปก่อนๆนะเอเคยทำก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูไปแล้ว แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจวิธีทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำไก่อะไรเงี้ย เอ่อบอกเอใต้บอกคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเอจะเอาลิงก์มาแปะให้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะเพื่อนๆ เนาะ ช่วงนี้เราจะแบบว่าเนาะเราดู เราจะงดออนสดกันสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ คือทุกคนก็ทราบอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ ดู ดูเอ่อ ดูตาม ดูตามบรรยากาศไปอะนะคะ ว่าจะยังไงอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเอก็ยังลงคลิปให้เพื่อนๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่แบบว่าก็งด คือจริงๆแล้วบุคลิกเอจะเป็นคนบุคลิกตลกๆนะคะ ก็เลยแบบว่าดู ดูแล้วมันจะ ขนาดเวลาเศร้ายังตลกเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่อยากจะ คือไม่อยากให้จริงๆแล้วไม่อยากให้เพื่อนๆแบบว่า คิดอะไรมากมายอ่ะ ก็คือว่าเพื่อนๆก็รู้อยู่แก่ใจเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนประมาณว่า เราก็ไม่อยากจะ คือเราก็ไม่อยากจะพูดอีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรา เรา เรา เราพูดไม่ค่อยเป็น เราพูดไม่ค่อยเป็นเนาะ เราพูด เราพูดแบบว่าเรากลัวเราพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็งด รื่นเริงกันนะคะเพื่อนๆ เนาะ แต่ว่า ไม่งดทานข้าว <laughs> นั่นเห็นไหม พอจะพูดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด พอพูดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรไง ก็เลยอยากจะทาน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 อย่างเดียว พอพูดแล้วมันก็จะออกไปแนวติ๊งต้องอ่ะ ก็คืองดรื่นเริง แต่ว่าไม่งดทานข้าว ก็จะใส่ ก็จะ เอ่อ ใส่คลิปให้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เนาะ มาทานเส้นหมี่ด้วยกันครับ เส้นหมี่น้ำก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู พอดีเอเพิ่งไปตลาดมานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทาน <coughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวทานเสร็จเอจะรีวิวของให้นะคะ เดี๋ยวทานเสร็จเอจะรีวิวผัก ผักไทยให้ดูนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ อืม รากผักชีค่ะ รากผักชี เผ็ดค่ะ ขออนุญาตเอาน้ำแป๊บหนึ่งได้ปะ เผ็ดค่ะเพื่อนๆ เผ็ดมากเลย ช่วงนี้ฮอลแลนด์ ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนเช้ามานี่มี หนึ่งองศา สามองศา ห้าองศา ตอนกลางวันเนี่ยจะแปดองศานะคะ ช่วงเนี้ย แดดออกก็จริงแต่แปดองศา พอออกไปข้างนอกปุ๊บ ออกไปข้างนอกปุ๊บก็ จะต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว แล้วก็จะต้องใส่เสื้อ เสื้อโค้ทอ่ะ อืมว่าเราจะเดินแบบเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เนาะ เมื่อก่อนมันหน้าร้อน ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ใบฤดูใบไม้ผลิเริ่มจะเข้ามาแล้วอะนะคะ เพื่อนๆ เนาะ เผ็ด แอบทาน ลุงฮันไม่อยู่แอบใส่พริก ใส่นิดเดียว แต่ก็ยังเผ็ดอยู่ หน้าตาคนแบบว่า หน้าตาเอเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนแบบว่าบอกบุญ <laughs> ก็เลยแบบว่าดูแบบ เงียบๆไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย หน้าตา หน้าตาบอก เปิดทางบอกบุญ <laughs> ก็เลยดูแบบ เงียบๆอะไรไม่เป็น เดี๋ยวว่างๆเอทำลูกชิ้นให้ดูนะคะ วิธีทำลูกชิ้นแต่ตอนนี้ขอแบบว่า จะไปทำเมนูขนมก่อนนะคะเมนูขนมก็มีขนมชั้นยังไม่ได้ทำ แล้วก็จะมีสังขยาฟักทองนะคะเมนูคือเพื่อนๆขอมาหลายครั้งเมนูขนมเองไม่ค่อยได้ทำก็เลยบอกว่าต่อไปนี่ก็จะทำเมนูขนมแล้วก็จะเดี๋ยวไปดู เอ่อการทำเมนูลูกชิ้นกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนพวกแกงส้มแกงไตปลา หรือว่า ไก่อบอะไรเงี้ย เอขอไปทำเอขอไปทำที่บ้านนะ ที่บ้านนี้หมายถึงว่าไปทำที่เมืองไทยเนาะ เพราะว่า เครื่องอะอยู่เมืองนอกอะ แต่สมมติว่าเอทานแกงส้ม แต่เอจะไม่ทานแกงส้มอันอื่น เอจะไม่ทานแกงส้มอันอื่น เอจะทานแบบว่า แกงส้มดอกแคเพราะฉะนั้นที่นี่เอหาดอกแคเท่าไหร่ก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆ ก็เลยขอยกยอดนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอยกยอดเป็น เป็นเมนูไหนค้างๆอ่ะขอยกยอดไปทำที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าเดือนหน้าเอก็จะกลับเมืองไทยอ่ะนะคะกลับเมืองไทยเดือนหนึ่งอ่ะนะคะเพื่อนๆ เผ็ดอะ ถ้าลุงฮันอยู่ดุแน่เลยนะแอบกินตอนลุงฮันไม่อยู่เผ็ด ก็ เดี๋ยว เสร็จจากนี้เสร็จเอก็จะขออนุญาตไปรีวิวของนะไปรีวิวพวก อ่ะพวกผักไทยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าที่ปลูกในเมืองไทยอ่ะลองมาดูราคาเอ่อในต่างประเทศว่าราคาเมืองไทยกับราคาต่างประเทศอะแพงขนาดไหน และส่วน มีเพื่อนๆขอมาเอยังไม่ได้ตอบเม้นไปเลยนะคะเพื่อนๆตอบใน เข้ามาถามใน inbox ส่วนตัวนะว่า จะทำการส่งออกทุเรียน หรือว่าการทำส่งออกผักผลไม้ต่างๆมาจากเมืองไทยเนี่ยทำยังไงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเอก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดทางด้านนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเอจะพยายาม ไปเอา Facebook จากแม่ค้าที่เขาเป็นแม่ค้าขายตามงานวัดเนี่ยเดี๋ยวเอจะไปเอาเสร็จเดี๋ยวเอจะเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆนะคือพี่เขาไปตอบในแชทส่วนตัวเดี๋ยวเอจะ เอาไปส่งให้อะนะคะ นะวันนี้ขอแค่ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิวของก่อนนะคะขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์แดนหรรษา by Pink และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันมากค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ